วัดเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสังคมไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยว ผมว่าสังคมจะจะบกพร่องไม่สังคมจะอยู่ไม่ได้ ไม่มีที่พึ่งทางใจ แต่ว่าสิ่งที่พึ่งทางใจเราเราเป็นพุทธศาสนิกชนนี่ สิ่งสำคัญที่สุดเราก็ต้อง นึกถึงวัดนะครับ นอกจากการศึกษาแล้วก็ต้องมีวัด คือการเกิดแก่เจ็บตายมันจะเกี่ยวข้องกับวัดหมดเลย เกี่ยวกับประเพณีเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่ที่เขาต้องการคือสิ่งปัจจัยเหล่านี้ แต่ว่าเขาเขาเขาไม่มี เราเราก็เลยต้อง ต้องคิดว่าเราต้องร่วมกันในฐานะที่เรา อยู่ใน ในสังคมในหมู่บ้านนะฮะ แต่ว่าสังคมที่นี่เป็นสังคมเกษตรนะเขาเขาเป็นเกษตรกรแล้วเขาเป็นชาวไร่ชาวนา ทุกคนเป็นชาวไร่ชาวนาหมดเลย เอ่อจะจะให้เขาทำวัด เองหรือว่าทำวัดแบบหรูหรานั้นคงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมาร่วมใจกัน เป็นเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนทุกวิชาชีพทุกอาชีพนี่นะ ต้องต้องมาร่วมใจกัน แต่ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราเราต้อง คิดร่วมกันแล้วก็ความคิดต้องตกผลึกร่วมกัน วัดต้องต้องเกิดจากชุมชนนะฮะ การสร้างวัดก็ต้องตอบสนองชุมชนนะ ถ้าถ้าไม่มีชุมชนนี่ วัดก็คงไม่ไม่เกิดแล้วก็ไม่สมควรสร้างนะครับ ไปไปสนองตอบบุคคลใดคนหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าวัดไม่ วัดเป็นที่สาธารณะแต่ว่าการสร้างวัดก็ต้องดูว่าชุมชนใหญ่เล็กแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงตั้งโจทย์ว่า ความเรียบง่ายนั้นงดงาม เพราะว่า มันต้องเหมาะสมไม่ไม่ไม่ต้องใหญ่มากไม่ต้องเล็กมากเนี่ยนะ แต่ถ้าหรูหรามากมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ชุมชนมันเป็นเป็นเมือง มันตอบสนองเมือง แต่ว่าการการสร้างวัดให้เหมาะกับชุมชน เราก็ต้องสร้างอย่างเรียบง่ายมันประหยัดไงที่จริงเราต้องเดินสายกลางอ่ะอย่างอย่างที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้สั่งสอนไว้นี่นะ ในหมู่บ้านเดินสายกลางยังไงก็คือ ความประหยัด ความร่มรื่น ความสงบ ความสะอาด แต่ถ้ามันมีสว่างด้วยก็น่าจะดี สว่างด้วยด้วยสติปัญญาสว่างสว่างด้วย ธรรมะในใจนี่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ที่เราจะทำนี่ว่าเราเรา เราทำ ตั้งแต่ศูนย์เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ มันเราไม่มีวัด ในหมู่บ้านไม่มีวัด เราก็เลยก็จะทำกัน แต่ว่าความประหยัดเราก็ก็มานึกถึงว่าเราจะทำยังไงให้ประหยัด เริ่มตั้งแต่เราทำอุโบสถไม่ให้ไม่ให้ ใหญ่มากนะ ทำวิหารไม่ให้ใหญ่มาก ทำกุฏิทำศาลาพวกนี้นะครับ มันมันจะเกี่ยวข้อง กับกับผู้อยู่ด้วยถ้าสมมติถ้าเราถ้าถ้าเราทำใหญ่มากเกินไปเนี่ย คนดูแลลำบาก พระลำบาก แต่ว่าถ้าเราทำเล็กเกินไปมันมันก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าเรา เราจะต้อง ให้คนที่เข้าวัดนี่เขาเขามีที่ ร่ม มีที่พึ่งมีมีอะไรที่คุ้มฟ้าคุ้มฝน สำหรับเขาเนี่ย ให้มันมันควรให้ให้มันเหมาะมันควร ให้มันอยู่ในสายกลาง